คงเป็นผู้มีความเคารพ มีสัมมาคารวะ เป็นผู้มีดวงตาสดใส สวยงามมองได้ไกล มีเปี่ยมความผ่องใส มีจิตใจสดชื่นเบิกบาน มีสติสัมป
ครับสวัสดีครับ ก็เที่ยวชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ
มีปัญญา
ก็อาจจะพาเดินไม่ครบ
ความว่องไว
จบทุกจุดนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะกว้างใหญ่อยู่พอควรนะครับ
ทางธรรม
นะครับ ก็ดูชมบรรยากาศโดยรอบ นะครับ จุดสถานที่เที่ยวชมต่างๆนะครับ ก็โดยรวมเอาภาพโดยรวมมานะครับ เอาภาพโดยรวมมานะครับ นะฮะ อันนี้ภาพมุมไกลโบสถ์นะครับ พระอุโบสถก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ทั้ง หน้าบันนะครับ หน้าบันลำ อ่า เขาเรียก เขาเรียกช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ตัวลำยองนะครับ นะครับ ตัวสาหร่าย มีตัวสาหร่ายด้านข้างด้วยนะครับ ก็ศึกษาศิลปกรรมไทย นะครับ อันนี้ ถ้าเรา ถ้าเราไม่มีความรู้ก็อาจจะมองแค่ผ่านๆ แต่ถ้ามีความรู้ก็จะมอง ได้เฉพาะเจาะจงลงเป็นจุดๆได้นะครับ ถึงรวมถึงคติธรรมในทางความเชื่อนะครับ เราก็จะได้มองเห็นนะครับ มันก็จะมีความหลากหลายนะครับ นะฮะ ก็มีเสามังกรฟ้าด้วยเลยด้วย นะครับ ก็มีความเชื่อแบบจีน จีนก็ถึงจะชอบมา
เรื่องทำบุญทานลูกนิมิต
นะครับ เป็น เป็นเสาเขาเรียกนะ เสาเทนเต็กหรืออะไรเนี่ยประมาณเนี้ย เสามังกรฟ้านะครับ ก็ลึกเข้าไปข้างในก็ยังมีสถานที่ให้เราเที่ยวชมอีกนะครับ ต้องมาเองครับ
เสริมด้วย
ต้องมาเองถึงจะมองครบจบทุกจุด
อานิสงส์ห้าประการด้วยกันคือ
นะครับ
หนึ่ง
ก็
ไม่มีโรคภัย
ช็อตนี้ก็สั้นๆหน่อย
ทุก
นะครับ
อันตรภาวะทั้งหลาย
ก็คงจะ พอประมาณเท่านี้นะครับ
สอง
ในการเที่ยวเดินชม
ในเป็นคนต่ำ
ก็ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เกิดในโลก ก็จะเกิดเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ สี่